พี่หนิงค่ะนอกจากหลักฐานพวกนี้ค่ะเห็นว่าพี่หนิงมีคลิปวิดีโอด้วยคิดจะเอามาปล่อยไหมคะ
จริงๆหนิงยังมีอะไรอีกเยอะมากเลยค่ะแต่ว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอามาเพราะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ
ทางฝั่งพี่จินเองเห็นไฮโซน้ำหวานเขาออกมาบอกว่าเขามีคลิปเสียงที่พี่คุยกับเขาไว้
ก็มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วอะครับถ้าอยากจะออกมาผมก็ทำอะไรไม่ได้ผมก็ยอมรับผมส่งจริง
ทราบใช่ไหมคะว่าเขามี
มันก็ส่งใน WhatsApp อะฮะคือมันก็โหลดเข้าเครื่องอยู่แล้วอะแต่ว่า มันนานแล้วอะ คือ มันเป็นเวลาเกิน1 เดือนอะก็ ผมไม่ได้เพิ่งส่งเมื่อวานนี้
จริงๆเลิกคุยกับเขามานานเท่าไหร่เลิกติดต่อ
บอกตรงๆเลยครับไม่นานเพิ่งอาทิตย์กว่าครับ
แสดงว่าก่อนจากกติกายังได้คุยกันอยู่
นิดเดียวฮะ
ก็เหมือนมันมีข่าวว่า
คือที่คุยกันนะคุยเพราะว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยมันรูปหลุดไปเพราะว่าผมเอาโทรศัพท์ไปซ่อม ซึ่งผมก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่า คือเราเอาไปซ่อมปั๊บเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่มาให้เลยเราก็มัวแต่ดีใจได้เครื่องใหม่ลืมไปว่าของมันอยู่ในเครื่องเก่าหมดเลย
แล้วก็โดน message จากพี่สะใภ้ ส่งกลับมาคือก็ บอกตรงว่าไปแอบดู ว่า
คือมันมีข้อความอยู่ข้อความหนึ่งนะคะ จากตามข่าวเนี่ยทั้งทางโน้นเองเนี่ยทุกคนก็จะพูดทางฝ่ายโน้นเองเนี่ยจะพูดกันทุกคนว่า เป็นคนมีศีลธรรมจรรยาไม่สนับสนุนให้ ผู้หญิงคนนั้นทำเรื่องแบบนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วก็มี message อยู่ message หนึ่งที่ทางพี่สะใภ้เขาเนี่ยนะคะส่งมาว่าถ้าคุณจินไม่เคลียร์ทุกอย่างภายใน 24 ชั่วโมง เขาก็จะปล่อยคลิปเสียงคุณจินออกมา แสดงว่า ทั้งหมดก็จะต้องรู้กันอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ ใช่ค่ะ
message เดี๋ยวจะส่งให้
เดี๋ยวจะส่งให้แล้วกันค่ะ
ที่มีคิดว่าที่ฝั่งเขาไม่ผิดเขา
อันนี้หนิงไม่ทราบค่ะไม่ทราบจริง
ทราบไหมคะ
อะไรนะฮะ
ฝ่ายนู้นต้องการอะไรทราบไหมคะ
ต้องอะไรนะครับ
เขาต้องการอะไรทราบไหมคะ
เขาต้องการคุณจินหรือเขาต้องการเข้าวงการคะ
โอ๊ย ไม่ทราบหรอกครับเขาบ้านเขาก็มีเงินผมคงไม่อะไรหรอก ผมไม่ทราบผมไม่รู้จริงผมก็อยู่ของผมอย่างเงี้ยแล้วผมก็บอกแล้วว่าวันนี้ มาเพื่อจะบอกว่า ยังรักลูกเมียเหมือนเดิมนะ
ไม่แล้วในของจินกับเขาอะค่ะ
จินได้ถามเขาไหมว่า
ได้คบหรือเปล่าหรือว่าแค่
ผมไม่เคยถามนะครับ อ๋อผมไม่เคยถามอะไร
แล้วหลังจากที่เป็นข่าวมาที่คุยกับเขาถึงเรื่องข่าวนะครับ
ไม่ครับเพราะว่าผมไม่ค่อยดูข่าว คือบอกตามตรงเลยนะพวกนี้ไม่เคยอ่านเลย หรือว่าจะเป็นอะไรที่ฝั่งที่ทางนั้นเขาเขียนมาก็ไม่เคยอ่านเหมือนกัน คุณหนีเขาก็ส่งมาให้ดูผมก็ไม่กดคือผมขี้เกียจดูอ่ะผมมีเรื่อง ที่บ้านงานยุ่งมาก
แต่พี่จินทราบไหมคะว่าทางเขามีข่าวว่าเป็นแบบเป็นมือที่สามเป็นแย่งสามีชาวบ้านเขาเยอะๆเนี่ยพี่จินทราบไหม
ก็ไม่ได้สนใจครับ
ได้เคลียร์กับเขาไหมคะว่าเขาจะยอมจบ
คือไม่ค่อยอยากจะรู้เรื่องใครเท่าไหร่ ก็แต่ก็
ได้เคลียร์กับเขาไหมคะว่าเขาจะยอมจบกับ เรื่อง
ผมก็เงียบไปเลยเขาก็เงียบไปเลยอะฮะผมก็คิดว่าต่างคนคงต่างจบอะไร นะฮะเพราะว่า มันเงียบไปทั้งคู่อ่ะผมว่ามันก็ต่างคนต่างอยู่ก็ได้
อย่างมันมีข่าวว่าพี่จินกับเขานัดเจอกันที่โรงแรมพันหลังแล้วพี่หนิงมาตาม
จริงค่ะ
ก็จริงครับวันนั้นก็คือเขามาเรื่องนี้แหละครับไอ้เรื่องภาพหลุดเนี่ยครับเขามาคุยกับผมเรื่องที่ภาพมันหลุดออกไปฮะ
สองวันก่อนใช่ไหมครับ
ซึ่ง อะไรนะฮะ
สองวันก่อน
เป็นอาทิตย์แล้วครับ ก็บอกเราก็บอกว่าเฮ้ยหลุดออกไปนี่เราไม่รู้จริงๆมันหลุดมาจากโทรศัพท์ที่มันเสียมันไปซ่อมอันนั้นผมก็พูดไปผมก็พูดกับทุกคนอย่างเงี้ย จากทางฝั่งของเขาผมก็บอกว่ามันหลุดจากโทรศัพท์ที่ผมส่งไปซ่อมจริงๆ
เหมือนตอนที่พี่พยายามจะตีห่างจากเขาแต่ดูเหมือนเขาจะตามตื้อพี่ตลอดเลยหรือเปล่าครับ
ไม่หรอกครับผมไม่ หรอกครับผมว่าต่างคนมันก็เลยต่างค่อยๆ เนี่ยสวนทางกันออกไป
แต่ฟังจากเขาเหมือนเขาบอกว่าจินตามตื้อ
ก็แล้วแต่จะพูดอะไรก็
แล้วจริงๆในช่วงนั้นคือเหมือนคบกันหรือว่า จินตามจีบอย่างเดียว
จะให้พูดยังไงดี
เอา message ไปดูดีกว่าเดี๋ยวจะได้รู้ว่า
เอางี้ดีกว่าครับเรื่องมันผ่านไปแล้วอะครับคือผมไม่อยากจะพาดพิงถึงใครอีกนะฮะผมอยากให้จบเพราะ
เออ จริงๆแต่จริงๆมันก็ผ่านไปแล้วแหละ
ว่าจริงๆผม สงสารที่สุดลูกผมเนี่ยเดินเล่นอยู่แถวเนี้ย นะฮะคือ ให้มันหยุดนะครับแล้วก็
คือให้เขาหยุดดีกว่าค่ะตอนนี้ของเราหยุดแล้ว
คือตอนเนี้ย คือขอให้หยุดหมดเลยหยุดหมดเลยฮะเพราะว่าเราก็หยุดเหมือนกันนะฮะ
ให้เขาหยุด เพราะว่าเราอ่ะ
ตอนนี้เราขออยู่กับลูกเรา happy
เขาเห็นเขาบอกว่าเขาจะฟ้องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังงงว่าจะฟ้องอะไรก็รอหมายศาลอยู่ว่าจะฟ้องอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทางเราเตรียมพร้อมถ้าสมมติว่าถ้าฟ้องจริงๆ
เดี๋ยวสู้คดี
จริงๆต้องบอกว่าไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะก็เลยยังงงว่าจะฟ้องเรื่องอะไร
เขาไม่ได้
เพราะว่าเรื่องตรงนี้เนี่ยหนิงจะบอกว่า
เข้าใจใช่ไหม
จะฟ้องเอาความเอาอะไรโดนปรับกันเท่าไหร่ฟ้องว่าหนิงโดนแย่งสามีเหรอคะ
ฟ้องว่าโดนแย่งสามีอะไรเงี้ย
เรื่องตรงนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเรื่องของศีลธรรมจรรยาความถูกความ อะไรควรอะไรไม่ควรจะฟ้องร้องเอาเรื่องอะไรอะค่ะ
แล้วพี่หนิงกับ ความเข้าใจกันหรือยังครับพี่หนิงจริงๆ
อะไรนะครับ
ค้างคากันอยู่ไหมครับระหว่างสองคนพี่หนิง
ผมกับเขาเหรอฮะ
ครับพี่หนิงในส่วนของ
คุยกันจริงจังต้องบอกว่าจริงๆหนิงคุยตั้งแต่วันที่22แล้วหนิงก็
เขาคุยจริงจังมาตลอดแหละ
แล้วหนิงก็คุยจริงจังมาตลอดหนิงก็บอกว่า
แต่ว่า
แต่ผมคิดเอง
จบนะ
แต่ผมก็ร่อนเอง ผมผิดเองผมผิดเอง
อย่างวันพี่หนิงคะอย่างวันที่ขับรถตามไปเราได้เคลียร์กับเขาก่อน
หมายความว่ายังไงนะคะ
ได้เจอหน้าเขาไหมคะ
ไม่ได้ขับรถตามไปนะคะบังเอิญว่าหนิงอยู่ในร้านนั้นก่อนค่ะบังเอิญว่าหนิงอยู่ในร้านนั้นก่อนค่ะ
ได้เคลียร์กันสามคนไหมคะ
ได้เจอตัวอะไรอย่างเงี้ย
เจอค่ะ
เคลียร์กัน
ได้มีพูดคุยอะไร
ไม่มีความจำเป็นต้องเคลียร์ค่ะแค่ให้เขารู้ว่าเราเห็นก็พอแล้วอย่างที่หนิงบอกว่าหนิงไม่จำเป็นจะต้องไปเคลียร์อะไรกับเขาเพราะหนิงได้แจ้งเขาตั้งแต่วันที่22มกราแล้วว่า ครอบครัวเรายังอยู่ด้วยกันนะแล้วตลอดตั้งแต่หลังวันที่22มกราเนี่ย เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเราก็จะไปพักผ่อน weekend กัน อย่างน้อยๆอาทิตย์เว้นอาทิตย์กันอยู่แล้วรูปใน IG ก็มีขึ้นอยู่แล้วมันก็จะต้องเห็นกันอยู่แล้วว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
คือหลังจากนั้นมาพี่หนิงก็เก็บมาตลอดภาพหลักฐาน SMS อะไรอย่างนี้เราก็รู้ตลอดคือเราก็พยายามเช็คตลอด
ทราบตลอดค่ะทราบตลอดทราบตลอด2 เดือนแล้วก็ทราบตลอด2 เดือนที่ข่าวออกมาตลอดแต่ก็ไม่เลือกที่จะพูดอะไร
แล้ววันนั้นที่ได้เจอกันครับทางฝั่งนู้นมีปฏิกิริยาอะไรเวลาเห็นพี่หนิงบ้างไหมครับ
เขาก็คงต้องตกใจมั้งคะ
แต่เขาก็ไม่ได้เคลียร์อะไรว่าเขาจะยอมจบ
คืออาการเขาดูมึนเมาอะค่ะ ก็เลย หรือไม่เมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ดูเขางงๆแบบอะไรเงี้ยค่ะก็เลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาตกใจหรือเปล่าดูเขาแบบ งงๆอะไรเงี้ยค่ะ
สรุปคือณตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าเขาจะยอมจบ หรือว่าเป็นแค่การเงียบกันไปเฉยๆ
ผมว่าจบแล้วล่ะต่างคนต่างเงียบไปก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรมัน ไม่มีใครยุอะไรขึ้นมามันก็ไม่มีเรื่องแล้วล่ะครับ
พี่หนิงครับแล้วในความสัมพันธ์ของครอบครัวตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ดีครับ ดีมาก
เหรอ
ได้ครอบครัวนะ ก็ผมก็ยังรักเขาเหมือนเดิมรักลูกดีมาก
ความไว้เนื้อเชื่อใจ
ก็ถามว่ามันจะต้องหายไปบ้างไหมมันก็คงต้องหายไปแต่อย่างที่หนิงยืนยันว่า
จาก100ก็เหลือ1ไป
ค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วความเป็นครอบครัวหนิงบอกแล้วค่ะว่าหนิงยึดมั่นในสถาบันครอบครัวแล้วหนิงเชื่อว่าคนเราเนี่ยทุกคน ไม่ว่าคุณจินไม่ว่าหนิง ทุกคนเกิดการผิดพลาดกันได้หมดแต่ว่าถ้าผิดพลาดแล้วแก้ไขกับมันมันก็ดีกว่าที่เราจะไม่ให้โอกาสกันแก้ไขกัน และอีกประเด็นหนึ่งที่หนิงรู้สึกว่าหนิงค่อนข้างซีเรียสคือในอินเทอร์เน็ตเขียนด่าหนิงว่าที่หนิงต้องโดนแบบนี้เพราะว่าหนิงไปแย่งสามีชาวบ้านเขามาก่อนคุณจินมีครอบครัวมาก่อนหนิงขอยืนยันว่าคุณจินไม่เคยแต่งงานมีครอบครัวนะคะและหนิงก็ไม่เคยแย่งใคร แล้วก็ในอินเทอร์เน็ตก็เขียนว่าถ้าไม่ใช่เพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยป่านนี้หนิงก็คงจะ เลิกกับจินไปแล้วอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้เพราะว่าจะต้องใช้เงินจินทุกวันนี้ธุรกิจดร.จาร์ของหนิงกำไรปีนึง
ฝากด้วย
กำไรปีหนึ่งหลายล้านอยู่เหมือนกันค่ะนะคะก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินคุณจินก็กรุณาอย่าใช้คำพูดอะไรที่ว่าให้เราบั่นทอนความรู้สึกเลยเพราะตอนนี้เราก็รู้สึกแย่มากพออยู่แล้วคือมีปัญหากันแบบถ้าไม่ชอบเราก็อย่าเขียนด่าเราแต่ถ้าจะเขียนด่าเราให้เรารู้สึกแย่เราแย่มากพอแล้วอะตอนนี้
หนิงให้จินสัญญาอะไรบ้างไหมคะกับหนิง
ไม่เลยค่ะ คำสัญญาหรือว่าอะไรก็แล้วมันก็เป็นเพียงสิ่งที่พูดมาหนิงดูจากพฤติกรรมดีกว่าว่าพฤติกรรมเป็นยังไงสิ่งที่เขาพยายามจะทำดีกับเราพยายามที่จะชดเชยในสิ่งที่มันผิดพลาดไปอันนั้นน่ะหนิงว่ามันสำคัญกว่าคำสัญญาคือถ้ามัวแต่มานั่งสัญญาแล้วสุดท้ายไม่ทำอะไรเลยตัวเองเราก็เจ็บอีกเหมือนเดิมอะค่ะ
ร้องไห้
การเกิดขึ้นมา
ท้อค่ะท้อทุกวันท้อทุกวันแต่ต้องบอกว่า สิ่งที่ทำให้หนิงอยู่ได้คือ วันนี้มันไม่ใช่ตัวหนิงคนเดียวอะค่ะมันมีลูกมันมีน้องนิรินทร์มีน้องสาว มีครอบครัวที่น่ารักครอบครัวคุณจินเองคอย support หนิงตลอดเวลาคือรอบๆข้างหนิงทุกคนอยู่ข้างๆหนิงตลอดมันก็เลยทำให้ มีกำลังใจหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นแฟนคลับหนิงทั้งที่หนิงรู้บ้างไม่รู้บ้างก็ดีจะส่งข้อความมาหาหนิง ก็ทุกเนี่ยคือทุกกำลังใจหมดแต่หนิงอยากจะขอวันนี้จริงๆนะคะว่าโดยเฉพาะบรรดากลุ่มแฟนคลับหรือกลุ่มคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตแล้ว รักและชื่นชอบในตัวเรากรุณาว่า อย่าได้ไปเขียนอะไรโจมตีฝ่ายตรงข้ามเลยเขียนไปปุ๊บเนี่ย
มันจะมาเดือดร้อนเราแทน
คนที่เดือดร้อนมันจะกลายเป็นหนิงมันก็จะกลายเป็นว่าหนิงเป็นคนทำแฟนคลับหนิงบ้างอะไรบ้างซึ่งบางคนหลายๆคนหนิงก็ไม่รู้จักจริงๆแต่หนิงรู้ว่าพวกคุณรักแล้วก็ห่วงใยหนิงจริงๆอันนี้หนิงขอว่าให้มันจบจบจริงๆค่ะ
จริงคะเรื่องภาพจะไม่มีแล้วใช่ไหมมีแค่นั้นเลย
<laughs> ต้องไปถามที่ศูนย์เขาแล้วครับ <laughs> อย่าถามผมเลย
ไม่เท่าที่ถ่ายเพราะเขาบอกว่าเหมือนจินก็ยัง
อ๋อไม่มีแล้วฮะผมคือผมมันไม่เคยส่งภาพออกไป
มันจะไม่แค่นั้น
นะฮะ
ไม่หมายถึงว่าเท่าที่เห็นมันจะมีภาพแค่นี้ มันมีมากกว่านี้
ใช่ครับ
คิดว่า
ไม่น่าจะนะครับถ้าเกิดคือทุกอย่างมันอยู่เครื่องนั้นน่ะเพราะว่า เครื่องนั้นน่ะมันส่งไปเมื่อ
ใครอยากรู้ก็ไปตามเครื่องนั้น
2 อาทิตย์ที่แล้วคือเครื่องนั้นน่ะเครื่องมันทุกอย่างมันอยู่ในเครื่องนั้นหมดเลยจริงๆฮะ
นิ้งเห็นภาพ
คือผมเอากลับมาผมได้แต่เครื่องเปล่ามาผมไม่เหลืออะไรเลย
หนิงเห็นภาพแล้วยังไงบ้าง
คือเราได้ยินเสียงเราอาจจะแบบเห็นได้ยินหรืออะไรเงี้ยแต่พอไปเห็นภาพแล้วภาพนี้พี่ขอย้อนถามรู้สึกยังไงบ้าง
คือทุกครั้งที่หนิงเห็น message หรือหนิงเห็นภาพเนี่ยมันเหมือนตัวชามันเหมือนวูบ มันบอกไม่ถูกอะค่ะมันน้ำตาไหลโดยที่ไม่รู้ตัวว่าน้ำตาไหลได้ยังไงแล้วหนิงก็จะหันไปมองหน้าลูกแล้วหนิงก็จะพูดกับลูกว่าแม่จะอดทนและแม่จะเข้มแข็งแม่จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อหนู
ตัวพี่จินเองมั่นใจแค่ไหนคะว่าจะไม่กลับไปข้องเกี่ยวกันอีกเพราะว่าระยะเวลาแค่10
ค่ะ
วันเองที่เราเลิกคุยกันมา
โอ้ผมเวลาถ้าผมไม่ยุ่งกับใครผมจะไปเลยครับไม่ต้องห่วงเลยฮะ
แล้วนี้ถ้าทางเขายังแบบโทรหา
อืมตามผมไม่เจอครับ
เรียกว่าเลิกเจ้าชู้เลยไหมคะ
<laughs> ไม่เลิกครับเลิกไม่ได้คือเจ้าผมถ้าผมบอกว่าเลิกเจ้าชู้ใครจะเชื่อบ้างเนี่ยได้ผู้ชายอยู่นี่เต็มไปหมด
จินคะจินมีความตั้งใจว่าหลังจากที่
คือจะเจ้าชู้โดดแบบมี limit ใช้แค่สายตามอง
จินคะ พี่จินคะ น้องจินตั้งใจไหมว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้กระทบกับครอบครัวเราอย่างนี้มันจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในชีวิตครอบครัวของเราอีก
ผมจะไม่ให้มันเกิดอย่างนี้กับครอบครัวอีกแล้วฮะเพราะว่ามันกระทบลูกผมเวลาที่แม่เครียดน้ำนมลูกมันก็จะออกมาเป็นพิษ เดี๋ยวลูกมันจะกลายเป็นเด็กเกเรอะครับ ก็ อะไรก็ได้ที่ไม่กระทบเข้าลูกกับครอบครัวเนี่ย นะฮะผมไม่ให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วไม่มีทางให้เกิดขึ้นแล้วเพราะว่าครั้งนี้ก็ แรงพอสมควรแรงมาก ก็เลยต้องไปสักชื่อลูกไว้ตรงแขน ไว้เตือนใจเวลาจะทำอะไรเร็วๆ
สักเลยหรือว่าเพ้น
สักครับ
สัก
ไม่นานมากครับ
ตอนแรกบอกว่าให้ไปสักที่หน้าผาก
สักหน้าผากเดี๋ยวมองไม่เห็น
นะเอาไว้เตือนใจ
หนิงจ๋าหนิงหนิงหนิง
คะเห็นเขาสักแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เจ็บครับ
ค่ะ
เห็นเขาสักขนาดนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
หนิงก็แซวเขาแล้วหนิงก็จะโทรไปบอกคนสักให้เขาว่าสักชื่อหนิงไว้ที่หน้าผากดีกว่า